สตอยังไงให้ผู้ชายชอบ คุณรู้ไหมว่าทุกครั้งที่คุณทำแบบนี้ แล้วเขารู้ทันคุณ เขาจะชอบมาก และตัวคุณเองเวลาคุณทำแบบนี้ คุณก็ตั้งใจให้เขารู้ทันเหมือนกัน เพราะเขาจะมองว่าน่ารักอะ มีอะไรอยากได้อีกเหรอครับ ประมาณนี้ เพราะว่าผู้ชายเขาไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะคะ เขาไม่ได้มานั่งง้องแงงงอแงเหมือนเราได้นะคะ มีแต่ผู้หญิงนะคะ สามารถทำแบบนี้ได้ เดี๋ยวแพมยกตัวอย่างให้ฟัง เวลาเราอยากให้เขาทำอะไรให้เรา นิดๆหน่อยๆ หรืออยากไปนั่นอยากกินนี่ แพมเองจะชอบใช้น้ำเสียงที่แลดูซอฟต์ลง เสียงแบบนุ่มๆหน่อย ปกติเราจะพูดเสียงแบบนี้ แต่พอเราต้องการอะไรจากเขา เราจะใช้น้ำเสียงนุ่ม น้ำเสียงซอฟต์ สีหน้าและแววตา ส่งไปให้เขา เขารู้ทันนะคะ แล้วก็ชอบมากด้วย เอาไปลองทำดู